เมืองหลวงเผ่ามา
ให้ไว้ไหน
ไว้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวกันหน่อยนะครับ
ผมเฮ้ยเร่งมือหน่อยอย่ามัวแต่ยืดยาด
ทำงานแล้วครับแล้ว
ขอบคุณนะครับ
หน่อยเร็วมา
บรรณาซานี่เองสัมภาระมีแค่นี้ใช่ไหม
ทีแรกก็ใช่แหละครับแต่หลังเจรจาค้าขายอาจเพิ่มขึ้นอีกก็ได้ครับบานาซาทุกคนทานอาหารระหว่างรอได้ไหมครับ
เฮ้ยหมอนั่นมันให้เงินพวกอมนุษย์ว่ะ
พิลึกคนชะมัด
ฮะ
ก็รู้สึกขอบคุณอยู่หรอกแต่พวกเราเป็นเผ่าอมนุษย์นะ
แล้วมันทำไมเหรอครับก็ผมเป็นฝ่ายขอให้รอนี่นาก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนสิครับ
ถ้าบานาซาพูดแล้วหนนึงจะไม่ฟังใครอีก
ควิน
เพราะงั้นยอมไปกินข้าวแต่โดยดีซะเถอะนะ
อ๋องั้นเหรองั้นไม่เกรงใจแล้วนะเฮ้ยไปกินข้าวกันขอบคุณคุณบานาซาแล้วตามมาเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณบานาซา
ขอบคุณที่เลี้ยงครับ
ขอบคุณเสมอมาเลยครับ
ไม่เป็นไรครับไปดีมาดีนะ
พวกเสแสร้ง
เฮ้ย ทั้งคนเอ่ยทั้งเผ่ามนุษย์เอ่ยจะทำดีต่อกันโดยไม่สนเรื่องพันนั้นไม่ได้หรือไงนะ
นั่นสินะแต่ว่าคนในเมืองหลวงที่คิดแบบนั้นมีน้อยนะ
เอ๊ะ อะไรเนี่ย
เป็นอะไรไปเหรอ บานาซา
ทำไมผมถึงถูกเลือก ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วผมก็มาที่โลกใบนี้จนได้ ตัวเลือกผู้กล้าเลเวล 2
อัญเชิญตัวเลือกผู้กล้าคนที่198สำเร็จ
ที่นี่คือ
ขอต้อนรับสู่ดินแดนเวทมนต์ไครโรสครับท่านตัวเลือกผู้กล้า
ครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ แถมยังเรียกผมว่าตัวเลือกผู้กล้าด้วยผิดคนหรือเปล่าครับเนี่ยผมเป็นแค่พ่อค้าชื่อบานาซาครับ
การต่อสู้กับทัพจอมารดำเนินมาเนิ่นนานพวกเราที่ใช้คาถาโบราณอัญเชิญผู้ที่เหมาะจะเป็นผู้กล้ามาจากต่างโลกเพื่อมากำราบทัพจอมารครับ
ทัพจอมมารเหรอ
เช่นนั้นจะทำการวัดพลังนะครับ
เชิญกางฝ่ามือตรงนี้ได้เลยค่ะ
เอ๊ะ
เชิญค่ะ
ผู้ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลกจะเริ่มที่เลเวล 1แต่จะได้รับพรจากพระเจ้าเป็นการชดเชยครับเป็นพลังที่แม้เผ่ามนุษย์ทั่วไปจะฝึกฝนหนักเพียงใดก็มิอาจทัดเทียมได้ นั่นก็คือพรแห่งพระเจ้า
ตัวอักษรของโลกนี้เหรอ แต่กลับอ่านออกเหมือนปกติเลย
อะไรกัน ไม่มีพรแห่งพระเจ้าเลย ค่าพลังเท่ากับมนุษย์เพศชายวัยผู้ใหญ่ทั่วไปเลยค่ะ
ก็ใช่นะสิผมบอกไปแล้วดีครับว่าผมเป็นแค่พ่อค้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นนะ
ไม่มีพรแห่งพระเจ้าเลยเหรอ
พลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย
แต่แบบนี้ก็แย่เกินไปนะ
น่าผิดหวังขนาดนั้นเชียวเหรอ ถ้างั้นก็ส่งผมกลับไปที่โลกเดิมได้ไหมครับ
ยอดเยี่ยมมากผู้ที่ครอบครองพลังระดับเดียวกับผู้กล้าในตำนาน ปรากฏกายแล้วค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนครับ
ฮะ งั้นเองเหรอแปลว่าฉันคือผู้ถูกเลือกให้มากอบกู้โลกใบนี้สินะ
เป็นไปได้ฮะ
เป็นไปตามที่ว่าเลยค่ะท่านผู้กล้า
โปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะนะครับ
รีบไปรายงานฝ่าบาทเร็ว
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับขอโทษนะครับคือว่าขอโทษนะครับ
ดีจริงๆที่ได้ท่านมาช่วยกอบกู้โลกใบนี้ข้าขอแต่งตั้งให้ท่านอัศวินผมทองเป็นผู้กล้า
เฮ้ย ไม่มีใครยอมฟังเลย ดินแดนเวทมนต์ไคโรสงั้นเหรอ ไม่ยักก็เคยได้ยินมาก่อนที่นี่คือต่างโลกจริงๆเหรอเนี่ยอย่างแรกคงต้องกลับไปที่โลกเดิมให้ได้ก่อนแล้วนะ
ขึ้นไป ยังจะลีลา
โอ้ยเดี๋ยวเถอะโอ้ย เฮ้ย เจ็บจัง ทำไมเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยนะ
ประตูที่ใช้อัญเชิญท่านได้ปิดไปแล้วล่ะ ไม่สามารถเปิดได้อีกแล้ว
อะไรกันนะถ้าเป็นแบบนั้นผมก็
การที่ไม่สามารถส่งท่านกลับไปยังโลกเดิมได้เป็นความผิดพลาดของเราทั้งสิ้น ดังนั้นเราจะส่งท่านไปที่ป่าเดลาเบซาทางตอนเหนือและอนุญาตให้อาศัยในโลกนี้เป็นกรณีพิเศษ แต่ห้ามท่านเอ่ยถึงเรื่องในครั้งนี้เป็นอันขาดเลย
พี่สุดหล่อขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ
ขอโทษด้วยถึงจะเรียกพี่สุดหล่อแต่เขาสั่งไว้ว่าห้ามพูดคุยกับแกน่ะ
อย่าพูดแบบนั้นสิครับ ผมมาจากแดนไกลนะยังไม่รู้จักดินแดนแห่งนี้ดีเลยครับกะว่าจะถามนู่นนั่นนี่สักหน่อยนะ คุณพี่สุดหล่อมีสัญญาทาสกับพระราชาเหรอครับ
สัญญาทาสเหรอ
โลกที่ผมเคยอยู่มีเผ่ามนุษย์กับเผ่าอมนุษย์ทำสัญญาแบบนั้นกันเยอะเลยนะพี่สุดหล่อ
<laughs> แกก็มาจากที่ที่แย่เหมือนกันนั่นเนี่ย ค่าตอบแทนน้อยก็จริงอ่ะแต่พวกเราไม่ใช่ทาสหรอกนะ เพราะดินแดนนี้ไม่มีแบ่งแยกเผ่ามนุษย์กับเผ่าอมนุษย์
ขอโทษที่เสียมารยาทนะครับพี่สุดหล่อ
ยอมรับว่าได้ว่าสุดหล่อ
จะว่าไปป่าเดลาเบซาที่เรากำลังจะไป
หมดเวลาสนทนาแล้ว
ที่นี่มีแค่พวกเรานี่นาแค่นิดหน่อยจะอ้าว เฮ้ยเข้าใจแล้วครับ เฮ้ย ถึงจะบอกว่ามีจอมมาร แต่โลกนี้อาจไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้20 วันต่อมา
ถึงแล้วล่ะจากนี้ไปคือป่าเดลาเบซา นี่จากพระราชาจัดมาให้
นี่คือถุงเวทมนต์สินะครับ
ใช่แล้วน่าจะมีเงินกับอาหารพอประทังชีวิตไปได้สักระยะ ลือกันว่าแถวนี้มีเผ่าจอมมารอยู่ด้วย
เอ๊ะ
พี่สุดหล่อขอเตือนด้วยความหวังดีถ้าไม่อยากตายก็รีบหนีไปจากที่นี่ซะเข้าใจนะ
พี่สุดหล่อขอบคุณที่มาส่งนะครับ ถึงจะบอกให้เราหนีก็เถอะ แต่จะหนีไปไหนก็ยังไม่รู้เลยอะ เขายังเชื่อ ดูเหมือนว่าวิธีใช้ถุงเวทมนต์จะไม่ต่างจากโลกเดิมนั่นเนี่ยภายในถุงที่จำเป็นตอนนี้คือโอ้ แค่ดูก็รู้แล้วว่าเป็นของคุณภาพเลว อะไรกันสลามหรอกเหรอ โลกนี้ก็มีสินะ พวกมันไม่ดุร้ายคงไม่เข้ามาโจมตีหรอกเด็กๆชอบเล่นกัน ฮะ เฮ้ย ยะ นี่ ฮะ เฮ้ย โอ้บินหมดละ เลเวลเพิ่มขึ้น มานาซาเลเวล2เลเวล2เหรอเพราะโค่นปีศาจได้เลเวลก็เลยเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ อะไรกันสัญลักษณ์นี่ สามารถแนะนำด้วยเสียงได้ กำลังอยากได้เพื่อนคุยด้วยพอดีเลย
เปิดการแนะนำด้วยเสียง เนื่องจากเลเวลเพิ่มขึ้นจะสามารถใช้เวทมนต์ต่อไปนี้ได้ แสดงหน้าต่างโดยไร้คำสั่งเปิดการใช้งาน
โอ้โห โผล่มาทีเดียวซะเยอะเลยนะเนี่ย
ตรวจสอบภายในถุงเวทมนต์ตรวจพบเวทมนต์ดึงดูดปีศาจและบังคับโจมตี
เอ๊ะสลามเข้ามาโจมตีเมื่อกี้เพราะไอ้นั่นเองเหรอเนี่ย อาวุธก็ใช้การไม่ได้แล้วหมายความว่ากะเอาให้ตายอยู่แล้วสินะ
ต้องการยกเลิกเวทมนต์ที่ร่ายไว้ไหมคะ
ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ค่ะ
งั้นรบกวนหน่อยนะ
ยกเลิกเวทมนต์แล้ว
เวทมนต์คลายออกง่ายขนาดนี้ ต้องการอะไรกันแน่นะ ถึงคิดไปก็เท่านั้นล่ะ ตอนนี้ต้องหาที่ปลอดภัยไว้ซุกหัวนอนก่อน
คำเตือน
คราวนี้อะไรอีก
ปาเดลาเบซามีการปนเปื้อนจากอนุเวทขั้นรุนแรง
อนุเวทเหรอ
อนุเวทคือของเหลวหรือแก๊สที่ถูกสร้างและถูกปล่อยออกมาจากเผ่ามาร เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อเผ่ามนุษย์ ต้องการชำระล้างไหมคะ
ถ้างั้นชำระล้างไปก็น่าจะดีกว่าแล้วนะเขาสั่งให้อยู่ที่นี่ด้วยนี่นะ
เวทมนต์นี้จะผลาญพลังเวท1 ใน 3ของคุณ
พลังเวทของผมไม่ได้เยอะมากมายอยู่แล้วอะแต่ยังไงก็ได้แหละ
รับทราบ เริ่มดำเนินการ
เอ๊ะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้สว่างจ้าเลย แต่ไม่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไปเลยแฮะ
เลเวลเพิ่มขึ้น เลเวลเพิ่มขึ้น เลเวลเพิ่มขึ้นเลเวลเพิ่มขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยว
เลเวลเพิ่มขึ้น เลเวลเพิ่มขึ้น เลเวล
ท่านพ่อคะ แบบนี้มันโหดร้ายเกินไปแล้วนะคะ
อะไรที่โหดร้ายหรือองค์หญิงอันดับหนึ่ง
ท่านตัวเลือกผู้กล้าที่กลับโลกเดิมไม่ได้ ก็เพราะความเลินเล่อของพวกเรา ท่านพ่อส่งเขาไปที่ป่าเดลาเบซานี่คะ ทั้งที่ลือกันว่าป่าผืนนั้นน่ะเป็นฐานแนวหน้าของทัพมารแท้ๆเลย
ก็อีแค่สวะที่เป็นผู้กล้าไม่ได้
ขอประทานอภัยครับ
มีอะไรเหรอ
เมื่อครู่นี้พบว่ามีการร่ายเวทชำระซึ่งถือว่าเป็นเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงเลยทีเดียวครับ
โอ้ ท่านผู้กล้าผมทองที่ไปปราบจอมมารเป็นผู้ร้ายสินะ ใช้เวทมนต์ขั้นสูงได้เร็วเพียงนี้เชียวสมเป็นผู้ที่100 ปีจะมีสักคนข้ามอบหมายไม่ผิดคนจริงๆเลยนะเนี่ย
คือว่าเรื่องนั้นเวทชำระมันไม่ได้มาจากทางใต้ที่ผู้กล้าเดินทางไปแต่ว่าเป็นป่าทางเหนือนะครับ
เลเวลเพิ่มขึ้น
ยอดเลย ทั้งที่ไม่ได้โคตรปีศาจแท้ๆแต่ทำไม level up เยอะขนาดนี้ล่ะ โลกนี้แค่ร่ายเวทมนต์ก็สามารถเพิ่มเลเวลได้แล้วเหรอ เครื่องหมายที่ไม่รู้จักก็ไม่เปลี่ยน หมายความว่ายังไงกันนะ ไม่เข้าใจเลยฮะปิดแจ้งเตือน level up ไปดีกว่า
รับทราบ
จริงสิพลังเวทที่เหลืออยู่ล่ะเอ๊ะ ฟื้นฟูทันทีเลยเหรอเฮ้ยพลังเวทของเรามันน้อยจริงๆด้วย ที่สำคัญคือต่อจากนี้จะยังไงดีเวทมนต์ระดับเราจะชำระล้างได้แค่ไหนก็ไม่รู้ แถมยังถูกสั่งห้ามอาศัยในเมืองด้วย
แนะนำเวทจำแลงกาย เปิดการใช้งานไหมคะ
งี้นี่เองแค่ไม่ให้รู้ว่าเป็นผมก็พอสินะรบกวนด้วย
กรุณาเลือกเพศค่ะ
งั้น
ไม่ได้ไม่ได้ ต่อไปจะต้องใช้ชีวิตด้วยร่างนี้นะ จริงจังหน่อยดีกว่า
ถึงเข้าเมืองไปก็ไม่มีใครรู้ว่าผมคือมานาซาแล้วล่ะ
แนะนำเวทเคลื่อนย้าย สามารถเคลื่อนย้ายไปที่เมืองปราสาทได้
ทำแบบนั้นได้ด้วยฮะ
เปิดการใช้งานไหมคะ
แน่นอน โอ้อยู่ในเมืองจริงด้วย ที่โลกเดิมต้องเป็นนักเวทฝีมือดีเท่านั้นถึงจะใช้เวทมนต์แบบนี้ได้ ท่าทางที่นี่จะไม่เหมือนกันสินะ เวทเคลื่อนย้าย โลกใบเดิมที่เคยอยู่ ไม่ไหวจริงๆด้วย เฮ้ยเอาละ ถ้าจะใช้ชีวิตที่โลกนี้ก็ต้องหาเงินก่อน ที่โลกนี้มีกิลไหมนะ ต่อให้มีกิลพ่อค้าแต่เราไม่มีคนรู้จักเลยคงลงทะเบียนยากน่าดูถ้ามีกิลนักผจญภัยรับจ้างปราบอสูรหรือขนส่งก็คงดีสินะ
กิลนักผจญภัยเมืองปราสาทไครโรส ตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ
เฮ้ยแบบนี้สะดวกจังเลยแฮะ
นักผจญภัยจะได้แรงตามผลงานที่ทำได้ค่ะ หากแรงสูงขึ้นจะรับงานระดับยากได้และได้ค่าตอบแทนสูงขึ้นค่ะ และถ้าลงทะเบียนกับกิลจะได้เงินสะสมและรางวัลด้วยค่ะสนใจไหมคะ
เหมือนระบบของกิลจะไม่ค่อยต่างจากโลกเดิมเท่าไหร่นะ ครับรบกวนด้วยครับ
รับทราบค่ะจะใช้ชื่ออะไรขึ้นทะเบียนคะ
มานา คือว่าเอาเป็นฟลิโอครับ
ท่านฟลิโอสินะคะ
นั่นเอาชื่อหมาที่เคยเลี้ยงไปตอบซะได้
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะบันทึกข้อมูลลงในนี้กรุณารอก่อนนะคะ
ขอบคุณนะ อยากรีบหาเงินให้ได้ไวๆแต่พลังของเราคงรับงานที่ค่าตอบแทนสูงไม่ไหวหรอก
คือว่าขอร้องนะคะ ช่วยคุ้มกันหนูไปจนถึงป่าเดลาเบซาได้หรือเปล่าคะ ช่วยคุ้มกันหนูให้หน่อยเถอะนะคะหนูจ่ายค่าตอบแทนให้แน่ค่ะ
ที่นั่นลือกันว่าเป็นฐานแนวหน้าของทัพจอมมารต่อให้จ่ายหนักแค่ไหนก็ไม่เอาด้วยหรอกนะ
เดี๋ยวเขาก็ส่งทัพขับไล่ไปแล้วรอจนถึงตอนนั้นเถอะ
จะส่งไปตอนไหนเหรอคะครอบครัวหนูอยู่ใกล้ป่าเดลาเบซาหนูอยากรีบไปช่วยค่ะ
นี่ตื้อจริงๆเลยหลบไป
คุณหนูถ้ายังไงให้ผมไปส่งนะครับ
คือค่าตอบแทนหนูมีไม่เยอะนะคะจะไม่เป็นไรหรอคะ
ครับโชคดีที่ผมเคยไปป่าเดลาเบซามาก่อนถ้าจะไปก็แค่ใช้เวทเคลื่อนย้ายนะครับ
เฮ้ยเวทเคลื่อนย้ายเหรอไอ้หนุ่มนั่นเนี่ยนะ
โกหกอยู่แล้วล่ะมันจะไปใช้ได้ยังไง
เวทเคลื่อนย้ายมันไม่ใช่เวทขั้นแรกหรอกเหรอ แต่มันก็ไม่ได้ผลาญพลังเวทเยอะขนาดนั้นนี่นา
ถอยห่างจากคุณหนูคนนั้นนะฉันมาจากกองอัศวินแห่งไครโรสชื่อบาลิราซาเห็นบอกว่าสามารถใช้เวทเคลื่อนย้ายได้แต่กลับดูไม่เหมือนนักเวทที่เก่งกาจจนถึงขั้นใช้เวทมนต์ขั้นสูงได้เลยนะ มีเป้าหมายอะไรกันแน่ ลักพาตัวค้าทาสค้ามนุษย์ หรือจะเป็นพวกโลลิคอนรีบๆตอบมาได้แล้วพี่ชาย
ถ้าไปมีเรื่องกับคนของปราสาทคงแย่แน่ ต้องคลายความสงสัยให้ได้ก่อน ผมไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอกนะครับผมเป็นนักผจญภัยชื่อว่าฟลิโอครับถ้ายังไงทุกคนจะไปด้วยกันไหมครับ
ถ้าเป็นตรงนี้ก็ไม่มีใครเห็นแล้วร่ายให้ดูเลยสิ
ครับ
ถ้าทำตัวมีพิรุธแล้วก็จะขอจัดการตามความเหมาะสมเลยนะ
เข้าใจแล้วครับเอาละนะ เวทเคลื่อนย้าย
น่าทึ่งจริงๆ
เป็นป่าเดลาเบซาไม่ผิดแน่ค่ะ เวทเคลื่อนย้ายระยะไกลขนาดนี้หรือว่าคุณจะเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่เหรอ
เปล่าครับแค่นักผจญภัยที่ใช้เวทมนต์ได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
ท่านฟิโอ
ครับผม
เมื่อครู่นี้ฉันก็ทำการเสียมารยาท ต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งด้วยนะคะ
แค่คลายความสงสัยได้ก็ดีแล้วล่ะครับ
ทำไมล่ะ
มีอะไรเหรอครับ
อนุเวทของป่าหายไปแล้วนะคะ เคยได้ยินมาว่าป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยอนุเวทนี่นา กลิ่นอายของสัตว์อสูรก็หายไปด้วย
อ๋อเรื่องนั้นผม
คำเตือนการบอกเผ่ามารเรื่องการร่ายเวทชำระจะเป็นอันตราย
เผ่ามารที่ว่า
ท่านฟิโอ ขออภัยที่ต้องลากเข้ามาเอี่ยวนะคะ
เอ๊ะ
กรุณาถอยไปค่ะ
ทุกคน
ได้เวลาแสดงร่างที่แท้จริงออกมาได้แล้วละมั้ง คุณหนู
หมายความว่ายังไงเหรอครับ
เราได้รับแจ้งจากทางกิลมานะคะ ว่าหลายวันก่อนมีเด็กสาวที่น่าสงสัยรับสมัครเพื่อนร่วมทางไปที่ป่าเดลาเบซาน
อยากไปป่าที่มีทัพจอมมารอยู่งั้นเหรอบอกตรงๆว่าน่าสงสัยมากเลยค่ะ
อ๋อ
กองอัศวินประจำปราสาท ไม่เห็นกระจอกอย่างที่เขาดูแคลนกันเลยนี่นา
โอ้
น้องสาวของเฟนการิลผู้เป็นสี่จักรพรรดิแห่งทัพจอมมารจงสำนึกที่ถูกท่านเฟนริสผู้นี้ขย้ำซะเถอะ
หรือจะเป็นเผ่าเขี้ยวหมาป่า
ท่านพี่ให้ข้าเฝ้าสังเกตการศัตรูและล่าอาหารเพื่อพวกเรา พวกแกทั้งหลายจงตาย
นึกว่าเป็นลูกสมุนที่มาสอดแนมซะอีก แต่กลับเป็นถึงระดับสี่จักรพรรดิเลยเหรอ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ฮะมีแค่คนเดียวที่ใช้อนุเวทไม่ได้ผลงั้นสินะแกนี่ท่าทางจะเคี้ยวยาก ไว้จัดการพวกนี้แล้ว ข้าจะไปเล่นด้วยแล้วกัน
เกือบไปแล้ว
เผ่าเขี้ยวหมาป่าอย่างพวกเราไม่ปล่อยให้เหยื่อที่หมายตาอีกรอบไม่ได้หรอก
ปกป้องทั้งสี่คนพร้อมกับหลบไปด้วยไม่ไหวแน่ตอนนี้ต้องเวทเคลื่อนย้ายพาพวกคุณปฏิลซ่าทั้งสี่คนไปบนปราสาทไพโรธ ดีจังสำเร็จแล้ว
เหลือแค่ตัวคนเดียวแล้วคิดจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอตั้งใจว่าจะเอาตัวเองมาเป็นเหยื่อหรือยังไง
ทำไมเราถึงถูกเลือกเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะไม่ยอมอยู่เฉยให้มันฆ่าแน่ เพราะงั้นต้องลองเวทมนต์ที่ใช้ได้ทั้งหมด